ก็คือมันมีประเด็นของเรื่องการก่อสร้างอาคาร แล้วไม่ใช้ประโยชน์ไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์อย่างเต็มที่ แล้วก็ประเด็นที่สองก็คือมี เอาในเรื่องของกระบือนะครับเข้ามาเลี้ยงนะครับที่ที่เป็นภาพข่าวอยู่ แล้วก็ชาวบ้านสงสัย ในเรื่องของระบบอะไรต่างๆเช่นห้องน้ำอาคารอะไรพวกนี้ครับ
ทางตามตามอำนาจหน้าที่ของปปชเนี่ยฮะหลังจากนี้ไปเราจะดำเนินการตรวจสอบยังไงฮะ
ครับในในเบื้องต้นนะครับก็คือ เมื่อสำนักงานได้รับแจ้งเบาะแสนะครับเราก็จะลงมา ก็ สอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วเราก็จะนำข้อมูลที่ที่ได้รับนะครับ ไปดำเนินการตามอำนาจหน้าที่นะครับถ้าเกิดว่ามีการกระทำที่จากการทุจริตก็จะรับเรื่องไว้แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องที่ไม่มีในเรื่องของทุจริต ก็อาจจะต้องแจ้งไปยังหน่วยงานนะครับเพื่อให้ดำเนินการมาตรการที่เกี่ยวข้องครับ
ที่ทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัดนะครับได้ได้รับเรื่องผ่านเพจมาปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านแล้วก็ได้จัดส่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพื้นที่แล้วก็ดำเนินการปรับปรุงพัฒนานะแล้วก็ซ่อมแซมในส่วนที่ชำรุดนะครับแล้วก็ได้มีมาตรการว่าภายหลังที่เราไม่ไม่ได้เข้ามาใช้ประโยชน์อาคารเนื่องจากในตัวโครงการตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเราไม่ได้มีระบบไฟฟ้าแล้วก็ระบบสาธารณูปโภครวมถึงคุรุภัณฑ์ประกอบนะครับในในของอาคารศูนย์เรียนรู้ดังกล่าวนะครับก็หลังจากนี้ก็จะมีพัฒนาปรับปรุงแก้ไขแล้วก็จะให้เจ้าหน้าที่นะครับเข้ามาใช้อาคารนะครับเบื้องต้นไปก่อนโดยใช้เครื่องปั่นไฟสำรองไปก่อนนะครับ